กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับพบกับลุงอีกแล้วนะครับผมเรามาสานต่อแล้วครับนี่ครับครั้งที่แล้วที่คาไว้ครับกับสตรอเบอรี่ครับผมนี่ครับเรียบร้อยครับผมสิบแปดครับผม ไอเค้กช็อกโกแลตครับไปครับสองครับผมไปต่อครับ ไปต่อครับมีอะไรเอ่ยอ่าเห็นแวบๆอ่าครับมะเขือเทศครับสิบแปดครับผม เรียบร้อยครับ กดเก็บครับไปครับผมเก็บครับผม อ่าใกล้จะถึงแล้วครับผมตะปูเกลียวครับ <laughs> ไปต่อครับอ่าแยมสตรอเบอรี่ครับผมไปอีกหนึ่งครับผมกดเก็บครับน่าได้แล้วครับผม อ๋อ โหยหกอันเลยนะครับผมไปต่อครับผมอย่ารอช้า เดี๋ยวหมดเวลาครับผมมาซุปครับฟักทองครับผมสองอันครับนี่ลุงทำไว้แล้วนะครับผมมันจะมีบางตอนที่ลุงข้ามไปมาครับเพราะว่าไม่ได้อัดมาแบบ อัดมาไม่หมดนะครับผม อ่าอะไรต่อดีอ่าคุกกี้ครับผมสี่อันครับผมกดรับครับผม เรียบร้อยครับหนึ่งสองสามสี่ครับผมเรียบร้อยครับกดเก็บครับผมจะได้แล้วครับหมุดหลักเขตครับผม อันนี้ไว้ขยายฟาร์มนะครับหมุดหลักเขตไปต่อครับผมอันนี้มันฝรั่งอบครับผมสี่อันครับสองสามสี่เรียบร้อยครับผมกดเก็บครับผมไปต่อครับผมอ่ะ พายเบคอนอ่าทำไว้หนึ่งทำไว้ก่อน ไปต่อครับอะไรออกอ๋อหน่อไม้ฝรั่งครับผม นี่เราทำไว้แล้วนะครับ อ่าเบคอนกับไข่ดาวครับผมสี่อันครับผมกดเก็บครับหนึ่งสองสามสี่เรียบร้อยแล้วครับผม อ่าแต่เออยังไม่ได้อีกนิดเดียวครับผมหมุดหลักเขตครับเจ็ดอันเลยนะครับหมุดหลักเขต อันนี้ครับผมคิงครับหนึ่งสองสามสี่ครับผมเรียบร้อยครับกดเก็บห้าได้ครับหมุดหลักเขต ต่อไปเลยครับ อ่ามาดูกันนะครับว่าลุงจะทำทันไหมครับนี่ครับได้แล้วครับ ไปต่อครับผม อะไรเอ่ยอ่าภารกิจอันนี้อะไรล็อบสเตอร์ย่าง อ่าอันนี้ถ้าเกิดยากยากเกินไปก็ เพราะมันต้องใช้หลายตัวนะล็อบสเตอร์ด้วยอ่ะ อ้อยอ้อยอ้อย อ้อยนี่มามีอ้อยอ่าเก็บอ้อยครับผมกดเก็บครับผม เรียบร้อยครับรูดครับปื๊ดเข้าให้โอเคครับผมครบแล้วครับสิบแปด ต่อไปครับผมอ่าลุยต่อครับ กดเก็บครับผมปื๊ดเข้าให้เรียบร้อยครับผมแปดกดเก็บครับต่อไปครับผม อืม อันนี้ครับยากยากเกินไปก็ลบทิ้งครับ ลบทิ้งซะเลย อันนี้อีกอันนี้นานเกินไปอีก ต้องรอน้ำผึ้งอีกครับผมนานเกินไปก็ลบทิ้งครับผม ลบทิ้งซะเรียบร้อยรอครับ ไปต่อครับผมมามาแล้วครับเป็นลูกอมครับกับนมแพะครับผมต่อไปครับเสื้อ เสื้อผ้าฝ้ายครับ อ่าลืมนี่นี่นี่ ดอกฝ้ายดอกฝ้ายสิบแปดครับผมกดรับครับผม เรียบร้อยครับรูดครับผมอ่าเสร็จแล้วครับสิบแปดได้อีกแล้วครับผม กดเก็บครับอืมต่อไปครับ อะไรต่อดีแท่งเงินแท่งเงินแท่งไทเทเนียมอ่าได้ครับผมหนึ่งครับผมกดเก็บครับ เรียบร้อยครับผมต่อไปครับ อะไรเอ่ย อ่าอันนี้เขาเรียกแพทอะไรไม่รู้ลุงอ่ะกดนี่เรียบร้อยครับทำไปแล้วครับผมได้ครับสองครับผมต่อไปครับ ไปต่อครับไปต่อครับเดี๋ยวหมดเวลาอ่าเสื้อผ้าฝ้าย ใช่ไหม เสื้อผ้าฝ้ายครับผมสี่อันครับผมกดเก็บครับหนึ่งสองสามสี่ครับ สี่ครับผมเรียบร้อยครับผม ไปต่อครับอ่าน้ำแครอทอีกสี่ครับหนึ่งสองสามสี่ครับผมเรียบร้อยครับผมกดเก็บครับ ไปครับผมอ่า ต่อไปครับเค้ก หนึ่งสองสามครับผมเรียบร้อยครับผมกดเก็บครับอืมจะทันไหมเอ่ยอีกสามตัวนะได้อีกสาม ไปต่อครับ อะไรเนี่ยอ่าผ้าพันคอหนึ่งสอง เอาอะไรเอาสองเอาสองโอเคครับผมกดเก็บครับผม อันนี้ลุงจะตัดมาแบบเร็วๆนะครับผม ต่อไปครับนี่หมวกสีน้ำเงินตัดไปครับหนึ่งสองสามสี่เรียบร้อยแล้วครับ ได้แล้วครับผม อีกนิดเดียวครับตั๋วนี่ครับอันนี้เอาไว้ซื้อนกพวกสัตว์นะครับซื้อนกได้ นี่ครับหนึ่งสองครับผม สามโอเคครับผมเรียบร้อยครับผม กดเก็บครับ ได้ครับตึ้ง เรียบร้อยครับไปต่อครับ อ่าน้ำแอปเปิลสองครับ อ่าเหลือแค่สองอันครับผมจะทันไหมครับอ่าครับไปต่อครับ เวลาก็จะหมดครับผมอีกสี่สิบสี่นาที ไปต่อครับ อ่าเรียบร้อยครับผมได้สร้อยครับ ไปต่อครับอ้าวข้าว ข้าวสิบแปดนี่บานเลยกดรับเลยครับปุ๊บ อ่าครับผมกดรับกดรูดครับเรียบร้อยครับปุ๊บสิบแปด กดเก็บครับผมอ่าหมดแล้วครับเริ่มครับเริ่มมานั่งทยอยนี่ต่อไปนี่ดู มันจะยากขึ้นเรื่อยๆนะ อืม ลุงว่าลุงทำไม่ทันแน่เลยแต่ละอย่างมันใช้เวลานี่เวลาเหลืออีกสี่สามนาที เรียบร้อยครับสรุปไม่ทันครับผม <laughs> จบข่าว สรุปวันนี้ที่ทำไปได้นะครับผมมีตะปูครับผมค้อนไม้ครับไม้ฝาครับโฉนดที่ดินครับการ์ดทอมครับผมของตกแต่งครับผมแล้วก็ตะปูควงครับหมุดหลักเขตครับ แล้วก็ของตกแต่งอีกหนึ่งครับผม แล้วก็บัตรกำนัลลูกเจี๊ยบครับผมไม่ได้สองครับผม ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องลุงด้วยนะครับผม เพื่อนๆทำสำเร็จไหมครับก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผม